สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบนะคะ พี่เจี๊ยบจากช่อง YouTube พี่เจี๊ยบมะเร็งปกป้องไตนะคะวัน นี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระดีๆน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคไตมาฝากเช่นเคยนะคะ จบไปแล้วสำหรับสามคลิปนะคะ ไปติดตามรับชมได้นะคะ ส่วนวันนี้พี่เจี๊ยบจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยในระยะที่ฟอกไตหรือล้างไตแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พี่เจี๊ยบต้องบอกว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ ถึงขนาดต้องฟอกไตไปแล้ว ก็จะมักมีคำถามเข้ามานะคะว่าคุณเจี๊ยบคะคุณเจี๊ยบครับ ฟอกไตแล้วจะหยุดฟอกได้ไหมโอ้ คำถามนี้ <laughs> ก็ค่อนข้างค่อนข้างแรงมากนะคะพอฟอกไตแล้ววางเส้นแล้วนะคะเจาะอะไรต่างๆนานาไปแล้วเนี่ย เอ่อโอกาสที่จะหยุดฟอกนี่เป็นไปได้ยากนะคะแต่จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มของผู้ป่วยที่ถูกฟอกไตแบบฉุกเฉินเนื่องจากไตวายเฉียบพลันนั้นน่ะ มีนะคะที่เจี๊ยบดูแลที่เจี๊ยบให้คำแนะนำไปแล้วเขานั้นหยุดได้รับการหยุดฟอกไตฉุกเฉินนั้นอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลจริงๆค่ะเจี๊ยบตอบไม่ได้เพราะนั้นแต่วันนี้ในส่วนของเจี๊ยบเจี๊ยบมาแนะนำในเรื่องของผู้ป่วยที่ฟอกไตล้างไตก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยทุกครั้งฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องคุมอาหารนี่นาทำไมฉันต้องคุมอาหารด้วยก็ในเมื่อฉันก็เดี๋ยวหมอก็นัดไปฟอกไตแล้วเดี๋ยวหมอก็นัดวันนั้นไปล้างไตแล้วเดี๋ยวฉันก็ไปเอาออกโดยการวิธีการฟอกการล้างของหมอเอาโอ้ แล้วคุณผู้ป่วยไม่คิดจะช่วยร่างกายตัวเองเหรอคะอย่าลืมว่า สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น กับผู้ป่วย ที่ต้องได้รับการฟอกไตและล้างไตนั้นคือผลกระทบที่มีโดยตรงต่อหัวใจเราค่ะ หัวใจเราเนี่ยจะมีผลกระทบมากๆสำหรับผู้ป่วยที่ถูกฟอกไตและล้างไตไปแล้วสังเกตง่ายๆลองดูสิคะ หลังจากที่เรากลับมาจากที่เราไปฟอกไตมาจากโรงพยาบาลเป็นไง เหนื่อยเพลีย ลุกไม่ไหวกินข้าวไม่ได้ในวันนั้นเลยก็คือจะมีอาการเพลียต้องกลับมานอนนอนอย่างเดียวนี่แหละคือผลข้างเคียงที่เกิดอาการเหล่านั้นเพราะอะไรเพราะเวลาที่คุณหมอเขาล้างไตเราหรือฟอกไตเราเขาดึงเอาโอ้โหดูดดึงดึงล้างร่างกายเราไปทุกอย่างเพราะนั้นหัวใจเราเนี่ยก็ทำงานหนักมากในขณะที่เราต้องฟอกไตและล้างไตมันทำให้เราเกิดปฏิกิริยาเหนื่อยและที่สำคัญผิวเราอ่ะจะคล้ำไหม้ดำไปเลย นี่แหละคือปัญหาร่างกายก็จะเกิดการอักเสบไปเรื่อยๆ และผู้ป่วยที่ฟอกไปนานๆ ล้างไปนานๆ ผลจากหัวใจที่เกิดอาการเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เรานั้นกลายเป็นคนที่มีภาวะเสี่ยงต่อเส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดหัวใจตันได้ หนีไม่พ้นเลยค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ฟอกไตแล้วต้องบายพาสหัวใจ บอลลูนหัวใจ เส้นเลือดหัวใจ หนีไม่พ้นจริงๆค่ะ จะเจอผู้ป่วยที่ส่วนใหญ่หลังจากที่ฟอกไตมานานเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ดูเหมือนว่าเขาจะปกติ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องไปรับการบายพาสอยู่ดี และในขณะที่เราต้องตกเป็นผู้ป่วยที่ต้องบายพาสนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรเราขณะที่คุณหมอกำลังจะทำบายพาสเรานั้นไตเราเกิดวายเฉียบพลันในขณะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นเราเสี่ยงมากกับชีวิตของเรา เพราะนั้นสิ่งนี้ค่ะเจี๊ยบจึงอยากจะมาเตือนผู้ป่วยที่ฟอกไตแล้วล้างไตนะคะ ว่าอย่าประมาทว่าเราฟอกไตล้างไตไม่เป็นไรหรอกกินไปตามปกตินั่นแหละ แย่นะคะ ยิ่งแย่หนักเข้าไปใหญ่ เพราะเราก็ต้องใช้พลังคุณหมอก็ต้องใช้ในการฟอกเรามากขึ้นน้ำเราก็เลือดเราก็ต้องมากขึ้น ทุกอย่างก็ต้องใช้มากขึ้น แล้วเราจะอยู่ได้อย่างไรคะ ที่สำคัญ ระยะเวลามันจะสั้น ระยะเวลาของการที่เราจะถูกบายพาสหัวใจเนี่ยจะสั้นลง สั้นลง สั้นลง เราจะกลายเป็นคนที่ถูกบายพาสหัวใจเร็วขึ้นกว่าผู้ป่วยไตที่เขาฟอกไตแต่เขาดูแลร่างกายดี ก็จะทำให้เขานั้นสามารถยืดอายุของการบายพาสหัวใจไปได้ อย่าลืมการบายพาสหัวใจเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับมนุษย์เราร่างกายมนุษย์เราการบายพาสหัวใจคือการผ่าตัดแบะหน้าอกออกเป็น สองออกแบะตรงกลางเนี่ยออกไป เพราะนั้น ไม่เหมือนบอลลูนนะคะ บอลลูนนี้ยังใช้แค่ฉีดสีเข้าไปตรงหน้าขา แต่บายพาสนี่แบะเลยนะคะ แล้วเวลาที่เขาทำเนี่ย เวลาที่คุณหมอทำเนี่ย คุณหมอจะต้องใส่ยาให้เราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นยาคุมความดัน ยากระตุ้นหัวใจ ยานู่นนี่ โอ้โห เยอะมากเลย ในขณะที่เราผ่าตัด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผ่าตัดยาเหล่านี้เองที่ทำให้เราเกิดสภาวะเรื่องของไตวาย ไตวายเฉียบพลันได้เลย ณ ตอนขณะที่กำลังผ่าตัดยังไม่เสร็จเลย เพราะนั้นเคยแล้วก็มีหลายเคสมากที่จะต้องทั้งผ่าตัดไปด้วย ทั้งฟอกไตไปด้วย ปกติแล้วระยะเวลาของการผ่าตัดบายพาสเหล่านี้ หรือบายพาสหัวใจทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยใช้เวลาเต็มที่ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สาม สี่ ห้า ชั่วโมง แต่กลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นโรคไตที่ต้องทำเรื่องของการบายพาสหัวใจ ระยะเวลาของการ ของการ เอ่อ เอ่อ ผ่าตัดอาจจะกลายไปเป็น สิบ ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง ซึ่งเป็นอะไรที่ ลำบากมากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ตัวเองต้องเป็นอย่างนั้นเลย มาป้องกันกันไว้ดีกว่า อย่างที่บอกท้ายคลิปแล้ว เจี๊ยบมีสารอาหารที่เจี๊ยบสามารถใช้ดูแลให้กับผู้ป่วยที่จะฟอกก็ฟอกนะคะ แต่เจี๊ยบช่วยยืดอายุของความเสี่ยงของการที่จะต้องถูกบายพาสหัวใจ ช่วยทำให้หัวใจที่เราทำงานหนักในขณะที่เราฟอกไตแล้วล้างไตนั้น เราไม่เหนื่อยเกินไป เราไม่เพลียกลับมาจากโรงพยาบาลใช้ชีวิตปกติยังเดินได้ คุยได้กับลูกๆหลานๆ มีชีวิตที่มีคุณภาพมากเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เจี๊ยบจะช่วยทำให้ผู้ป่วยเป็นเช่นนั้นที่สำคัญที่สุด อย่าลืมว่าเจี๊ยบบอกไปแล้วว่า ผิวพรรณของผู้ป่วยไตวาย ที่ต้องฟอกไตนั้นผิวจะดำคล้ำไหมก็จะ ไม่ดำไม่คล้ำไม่ไหม้ผิวใสสดใสหน้าตาผ่องใส ตื่นเช้ามาล่าเริงสดชื่นขึ้น ชีวิตมีคุณภาพไม่เป็นภาระลูกหลาน เนื่องจากเรายังมีแรงในการช่วยเหลือตัวเองได้อยู่นั่นเอง สารอาหารของเจี๊ยบมีอยู่ด้วยกันสองชนิด ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการ control หัวใจ ดูแลหลอดเลือดหัวใจนะคะ ก็จะเป็นตัวฮาร์ชกับอีกสารอาหารตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ฟื้นฟูไตก็จะเป็นตัวอูมินะคะ สนใจเห็นคลิปเจี๊ยบชอบลองแชร์ไปนะคะ ให้กับผู้ป่วยท่านที่กำลังมองหาทางเลือกนะคะ ติดต่อเจี๊ยบมาได้ อยากคุยกับเจี๊ยบก็ติดต่อมาตาม ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างนี้เจี๊ยบไม่รับสายเองก็จะมีลูกสาวเป็นคนรับให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบพระคุณมากที่ติดตามกัน แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆที่เจี๊ยบจะนำมาฝากในคลิปถัดต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ